เป็นยังไงบ้างคะพี่โครงการสาวมิสทีนสู้โควิดที่บริษัทอะค่ะได้จัดทำเพื่อสมาชิก พี่รู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้าง
ก็ดี เพราะว่าเราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
แล้วก็โครงการนี้โดยปกติแล้วนะคะเป้าหมายของพี่อุ้ยนะคะจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทแต่ว่าพี่อุ้ยขายเก่งมากเลยค่ะรอบนี้พี่อุ้ยขายได้ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะคะซึ่งพี่อุ้ยจะได้ กำไรตรงนี้นะคะ สองพันสองร้อย บาทแล้วก็กำไรปกติพี่อุ้ยได้อีกเก้าร้อยบาทถือว่าพี่อุ้ยได้ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ คุ้มมากๆเลยค่ะแล้วพี่อุ้ยมีลูกค้ากลุ่มไหนบ้างคะของเราที่ขายให้
เป็นเพื่อนๆที่ทำงาน แล้วก็ แถวๆเนี้ยค่ะละแวกนี้ค่ะ
อ๋อแถวละแวกบ้านชุมชนนี้นะคะพี่อุ้ยมีความประทับใจอะไรอยากบอกกับเพื่อนๆบ้างไหมคะให้เขามาร่วมโครงการสาวมิสทีนสู้โควิดกับเราอะค่ะ
ก็ อยากมันเป็นรายได้เสริมนะเนาะแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ถ้าเราขายเป็นหลัก ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า
อืมค่ะ
อย่าง โครงการเนี้ย
จ้ะ
ดีมากๆ
ว้าวโครงการดีมากๆก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าพี่อุ้ยก็ได้โครงการอีกโครงการหนึ่งของบริษัทด้วยนะคะซึ่งเป็นโครงการออมทรัพย์ มหารวย หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะพี่อุ้ยเพิ่งจะชนะไปหมาดๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะตั้งแต่มีแอปยูพินก็ทำให้พี่อุ้ยสะดวกสบายในการที่จะสั่งซื้อสินค้าและดูแคตตาล็อกด้วยใช่ไหมคะพี่อุ้ย
ดูจากในแอปยูพินเนี่ย
จ้ะ
ก็ตอนนี้ก็มีแอปยูพินนะคะสะดวกบางครั้งเราไม่มีเล่มไม่มีอะไรแล้วก็ดูในนี้สั่งซื้อในนี้มันก็ง่ายแล้วก็สะดวก
ค่ะ จ้ะ
เร็วเร็วเร็วกว่าที่เราจะไปเปิดในแคตตาล็อกพอดีมีน้องกายดูแลด้วยมีข่าวสารอะไรก็ส่งให้บอกตลอด
อืม
ก็เลยยิ่งทำให้ง่ายยิ่งขึ้น
ค่ะ ว้าวค่ะก็เวลามีข่าวสารอะไรดีๆกายก็จะไลน์บอกพี่ๆในกลุ่มไลน์หรือว่าบอกพี่อุ้ยส่วนตัวให้พี่อุ้ย
จ้ะ ค่ะ
ทำโปรโมชั่นต่างๆนะคะให้ให้เราได้รับผลประโยชน์สูงสุดกายยินดีที่จะดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือสมาชิกค่ะมิสทีนทำเพื่อคนไทยโดยตรงแล้วก็อยากให้คนไทยมีรายได้ด้วยนะคะถ้าใครอยากเป็นสาวมิสทีนนะคะติดต่อเรามาได้นะคะเราก็จะเอาแคตตาล็อกไปให้ที่บ้านแล้วก็ดูแลให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยค่ะวันนี้เราขอบคุณพี่อุ้ยมากเลยนะคะที่แบบ ให้อ่ากำลังใจกับสาวมิสทีนแล้วก็ผู้จัดการเขตที่แบบได้รับกำลังใจว่าเราจะสู้ต่อไปไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือสถานการณ์แบบไหนนะคะแต่ว่าสาวมิสทีนก็ยังอยู่เคียงข้างกันและกันนะคะก็ขอบคุณพี่อุ้ยมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีค่ะ